ทางรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำรวมถึงแผนป้องกันและรับมือปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนายประเสริฐจันทรวงทองนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนช.ลงพื้นที่มหาสารคามนะครับเพื่อที่จะประชุมที่จังหวัด KHONKAEN เออเพิ่นประชุมต่อเนื่องจากที่ประชุมจังหวัด KHONKAEN เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและโครงการต่างๆตลอดจนแผนป้องกันและรับมือปัญหาภัยแล้งอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับโดยเริ่มที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมีนายวิบูลย์แวววดิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้รายงานสถานการณ์น้ำในภาพรวมของจังหวัดมหาสารคามที่ว่า นะครับมีแหล่งกักเก็บกักเก็บกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีเฉพาะอ่างเก็บน้ำขนาดกลางสิบเจ็ดแห่งนะครับความจุกักรวมเนี่ย แปดสิบเอ็ดจุดสี่ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวมนะครับ ยี่สิบสามจุดสามเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสาม ของความจุ สามารถรับน้ำได้อีกประมาณ ห้าสิบแปดจุดศูนย์สาม ล้านลูกบาศก์เมตร สถานการณ์น้ำนะครับแม่น้ำซีในเขตมหาสารคามอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับภาพรวมปีนี้บ่น่าจะมีปัญหาเรื่องภัยแล้งแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ครับ
ก่อนสิมีการรายงานความคืบหน้าการดำเนินโครงการต่างๆโดยเฉพาะโครงการปรับปรุงคันกั้นน้ำและเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำประตูระบายน้ำดีห้าห้วยน้ำเข้มตำบลย่างทาแจงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่มีโครงการแก้ไขปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำซึ่งมีทั้งส่วนที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบแล้วและส่วนที่ต่อยอดเพิ่มเติมถ้าหากว่าแล้วเสร็จสิสามารถซอยแก้ปัญหาได้ทั้งภัยแล้งและก็อุทกภัยนะคะ
ครับ
จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะก็ได้เดินทางไปรับฟังสถานการณ์ปัญหาข้อเสนอต่างๆอยู่ที่อำเภอเชียงยืนค่ะมีการเสนอโครงการพัฒนาแก้งหญ้าโลนซึ่งมองนี้สิแก้ปัญหาภัยแล้งและก็อุทกภัยในพื้นที่และก็พื้นที่ใกล้เคียงได้พร้อมกัน ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ให้ความสนใจและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสนับสนุนและติดตามเรื่องงบประมาณโครงการนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับผม นอกจากนี้นะครับนายประเสริฐจันทรวงทองนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับและการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมบอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งสำรวจพื้นที่และพัฒนาแหล่งน้ำพร้อมให้หน่วยงานต่างๆบูรณาการความร่วมมือและการจัดทำแผนรับมือภัยแล้งและอุทกภัยอย่างเป็นระบบนะครับรวมไปหอดไปถึงการมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยนะครับนอใส่น้ำอย่างรู้คุณค่าใส่น้ำอย่างประหยัดนะครับตลอดจนมอบหมายให้กนช.ติดตามนะครับเรื่องราวของงบประมาณการเสนองบประมาณในอนาคตเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเลี่ยงน้ำ โดยเฉพาะโครงการที่นายกรัฐมนตรีเคยเห็นชอบแล้วนอกจากนี้ครับยังฝากนายอำเภอกับนั่นผู้ใหญ่บ้านให้ซอยกันดูแลเรื่องกองทุนหมู่บ้านและกองทุน เอส เอ็ม แอล คุณนิชนันให้ดำเนินการอย่างถูกต้องโปร่งใสชาวบ้านได้ประโยชน์อย่างเต็มร้อยฟังเสียงของนายประเสริฐจันทรวงทองครับ
ค่ะ
ผมมาตรวจราชการในเขตตรวจราชการที่ สิบสอง นะแล้วก็มาดูเรื่อง การบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับเพราะว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเดือนพฤษภาคมนี่เป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรก็คือ เวลาฝนมากเนี่ยน้ำก็จะท่วม ฝนน้อยน้ำก็จะแล้งนะครับเพราะนั้นการเดินทางมาครั้งนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมดูน้ำต้นทุน อ่างเก็บน้ำในเขตพื้นที่ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ แล้วก็ดูระบบการขนส่งทางน้ำนะครับที่จะต้องมีการ ดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ทั้งปีนะครับในเรื่องนี้เนี่ย ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการพัฒนาแก่งย่าโล้นนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญมากแล้วก็ อาจจะเป็นการขุดลอกแล้วก็สร้างถนนรอบรอบแก่งนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ ทำแล้วนี่จะเกิดประโยชน์แก้ไขปัญหาทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วมได้ในขณะเดียวกันนะครับก็ได้มารับฟังปัญหาของโครงการนี้แล้วก็ รับไปดำเนินการแก้